เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปขี่จักรยานชมบริเวณริมน้ำเทมส์นะครับ ตั้งแต่ สะพานแฮมเมอร์สมิธไปจนถึงฝั่งริชมอนด์แล้วย้อนกลับขึ้นไปที่สะพาน พัทนี่นะครับระยะทางก็อยู่ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามโลครับถึงสิบห้าโลยังไม่แน่ใจครับต้องจับชีวิตอีกที ทางที่เข้าไปที่ศูนย์การค้าของแฮมเมอร์สมิธนะครับ เรียกว่า King Street นะครับตัวนี้ บี King Mall นะครับ เป็นศูนย์การค้าใหญ่ อยู่ต้นถนน King Street นะครับ ติดกับ station แฮมเมอร์สมิธ ถนนเส้นนี้เป็น เอ โฟร์ นะครับ ไปวินเซอร์ครับ ตอนนี้เรา อยู่ระหว่างการพัก กินข้าวระหว่างทางนะครับ เรากำลังขี่จักรยานไป ริชมอนด์อัพอนเทม ตามริมแม่น้ำ เทมส์นะครับ นี่เป็น takeaway จากบาวไลท์นะครับกะเพราเนื้อนะครับราดข้าวหอมมะลิ รับประกันได้ว่ากล่องนี้ ไม่มีอะไรมาแลกได้เลยในลอนดอนรับประกันได้ มีอยู่ที่เดียว บาวไลท์ นี่เลยนะครับ อร่อยโคตรๆ หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ จากบาวไลท์บล็อกเป็นสปอนเซอร์นะครับ เราจะมาเที่ยวชมกันต่อ เราเลาะเส้นทางมาเรื่อยๆนะครับ จาก สะพานแฮมเมอร์สมิธนะครับเลาะมาเรื่อยๆจนถึงสนามฟุตบอล ฟูลแลม เอฟซีนะครับ ถ้าถ้าแฟนๆท่านใดสนใจฟูลแลม เอฟซีด้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วไปที่ที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ คือสะพานพัทนีบิดนะครับ ตรงนั้นนะฮะสะพานพัทนีบิดแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสะพานบัตตสีนะอันนี้พัทนีพัทนีบิดก่อน แล้วไปอีกนิดนึงเราก็จะไปถึงสนามฟุตบอลเชลซีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผมจะพาขี่จักรยานพาทัวร์ตลอดแนวลอนดอน นี่เป็นแนวตลอดอ่าแนวกันชนของริมแม่น้ำเทมส์นะครับ บ้านคนก็อยู่ฝั่งนู้นก็จะมี มีป่าและมีถนน บริเวณนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นน้ำเทมส์ ดูนะครับน้ำเทมส์ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พันนี่บิดนะครับ เพื่อนๆ เรามาจากแฮมเมอร์สมิธบิดนะครับ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลมากราวๆสักสองสามกิโลขี่กันสบายๆ ก็จะผ่านบรรยากาศแบบนี้มาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูสปริงนะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภาคม ดอกไม้กำลังบานสวย แดดกำลังจัด อุณหภูมิกำลังสูงขึ้นนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ ตอนนี้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสะพาน พัสนีบิดก็จะมีร้านไทยร้านใหญ่อยู่ก็คือไทยสแควร์นะครับ แต่ของเราอย่าลืมนะครับ บาวไลท์ครับ บาวไลท์ตอนนี้มาแรงครับ เพราะว่าร้านไทยในลอนดอนที่ปิดกันหมดนะครับ ตอนนี้ มีบาวไลท์ครับ ตอนนี้อาหารอร่อยสุดๆ ลองมาชิมกันได้นะครับ แล้วภายในลอนดอนเนี่ย เราจะขี่ยานไปไหนก็ได้นะครับ เป็นแนวทางขนานกับลำน้ำเทมนะครับ ซึ่งมีแนวกั้นระหว่างบ้านคนแล้วก็ความเป็นสีเขียวที่เรียกว่า Green Belt นะครับ บริเวณริมริมน้ำเทมนะครับ เหมือนกับว่าเราอยู่ลาดพร้าวจะไปซื้อของที่สยามสแควร์ แต่ก็ขี่จักรยานเลาะริมน้ำเจ้าพระยาไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งอากาศก็ดี ขยงขยะก็ไม่มี ไม่รู้ว่าผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่เนี่ย จะมาดูงานที่ลอนดอนหรือเปล่า ผมจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนากรุงเทพรับประกันว่าถึงที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังขี่รถอยู่แถวเชลซีบริดจ์นะครับ เป็นวันสบายๆตอนห้าโมงเย็น อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ แดดจัด ตามไปดูนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางเลาะริมน้ำเทมนะครับ ที่ผมใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางท่องเที่ยวในลอนดอนตอนนี้นะครับ คิดไปแล้ว คิดถึงสมัยเด็กๆ ตอนอยู่โรงเรียนประถมที่สูงเนิน ก็จะมีแต่ทางแบบเนี้ย เดินทางไปโรงเรียน เดินเท้าเปล่าบางทีก็ขี่จักรยานไปครับ สมัยก่อนเด็กๆ ประมาณสักสี่ห้าสิบปีที่แล้ว เดินอย่างเงี้ยไปโรงเรียนครับ แสดงว่าเมื่อก่อนเมืองไทยเรานี่สภาพแวดล้อมดีมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสภาพแวดล้อมน่าจะแย่ลงจนแทบจะหาสภาพแวดล้อมเหมาะเหมาะสำหรับมนุษย์ยากขึ้นทุกวัน แต่ว่าบริเวณนี้เขาก็ยังพยายามรักษาความเป็นดั้งเดิมอยู่ ส่วนที่เจริญก็เจริญไปนะครับ แต่ส่วนที่เขากันเอาไว้ตรงนี้ ที่เรียกว่า Green Belt เนี่ยนะครับ ป้องกันไม่ให้คนมาลุกล้ำแม่น้ำแล้วก็ทำเป็นทางสาธารณะแบบ ธรรมชาตินะครับ เป็นหินธรรมดาไม่เทปูนด้วยนะ ไม่ลาดยางด้วย แล้วก็ปล่อยให้ป่าเกิดขึ้นเอง โดยไม่มีการ ดูแลสวนหย่อมนะครับ เขาก็จะ ปล่อยให้มันขึ้นเองธรรมชาติ ซึ่งผมเลยนึกถึงสมัยเด็กๆ ซึ่งก็ไม่มีคนดูแล บริเวณ ริมคลองริมถนนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นป่าละเมาะที่เขาเรียกบ้านเรา เรียกว่าป่าละเมาะครับ นี่เป็นระหว่างทางที่เรา ท่องเที่ยวอยู่ในลอนดอนนะครับพอดีวันนี้มาพบไอ้ Harrods Village ก็เลยเออรู้สึกว่ามันเป็น property ที่น่าสนใจแวะเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ว่าเขาได้ทำ อ่า คอนโดมิเนียมขายริมน้ำเทมส์นะครับ เป็นบริษัทลูกของอ่า ห้างแฮร์รอดนะครับทำเกี่ยวกับ real estate ฝั่งนู้นก็เป็นคอนโด โดยมากแล้วลอนดอนจะเป็นคอนโดเตี้ยๆประมาณนี้ประมาณ สี่ห้าชั้นนะครับ และเราก็เดินทางมาถึงสะพานแฮมเมอร์สมิธบิดนะครับ เพื่อที่จะเดินทางข้ามไปทานข้าวเย็นที่บาวไลท์นะครับ สาขาแฮมเมอร์สมิธ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราขับจักรยานท่องเที่ยวประมาณสักสิบห้ากิโลได้ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายจนถึงพัทนีบิดนะครับ วันนี้เราใช้จักรยานเลยไปในระยะทางไกลมาก แล้วเราก็จะ ข้ามไปสะพานนี้นะครับ ไปดินเนอร์กันเย็นนี้เลยนะครับ เมื่อไหร่เพื่อนๆจะมาเที่ยวกันครับ ผมพร้อม จะเป็นไกด์พานำเที่ยวอยู่นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย